เพราะเมื่อก่อนเราไม่มีที่เราก็เหมือนไปเรื่อยๆ ก็คือไปรับจ้างทั่วไปค่ะ แต่เดี๋ยวนี้เรามีที่ของเราเอง มีอาชีพที่แบบเหมือนเป็นรายได้ทั้งปีก็สามารถอยู่ได้ ถึงลูกถึงหลานมีความหมายมากสำหรับคนที่ไม่เคยมีที่เลยค่ะ เพราะในวันข้างหน้าเรายังไม่รู้เลยค่ะว่าถ้าเกิดให้เราหาเองเราไม่รู้จะหามาจากที่ไหน
ที่ผ่านมารัฐบาลได้มีนโยบายในการขยายโอกาสให้ประชาชนมีสิทธิ์ในที่ดินของรัฐอย่างถูกกฎหมาย โดยให้ทางสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ สคทช.ดำเนินการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชน โดยไม่ให้กรรมสิทธิ์แต่อนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินของรัฐเป็นกลุ่ม หรือชุมชนตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของคทช.เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้และเกษตรกรที่ไร้ที่ดินทำกินให้มีที่อยู่อาศัยที่ดินทำกินอย่างมั่นคง สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้อย่างยั่งยืนค่ะ สำหรับขั้นตอนการดำเนินงานเริ่มจากหน่วยงานรับผิดชอบพื้นที่เสนอพื้นที่เป้าหมายพร้อมด้วยข้อมูลพื้นที่ให้กับคณะอนุกรรมการจัดหาที่ดินซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานทำหน้าที่สำรวจตรวจสอบจัดทำข้อมูลที่ดินและแผนที่ขอบเขตที่ดินเพื่อกำหนดพื้นที่เป้าหมายส่งให้คทช.จังหวัดจากนั้นแจ้งผลการพิจารณาไปยังคณะอนุกรรมการจัดที่ดินมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานทำหน้าที่กำหนดหลักเกณฑ์คุณสมบัติและประเภทผู้ได้รับการจัดที่ดินเสนอต่อคทช.เมื่อคทช.ให้ความเห็นชอบจะส่งข้อมูลให้คทช.จังหวัดตรวจสอบคัดเลือกบุคคลตามหลักเกณฑ์และจัดทำบัญชีรายชื่อผู้ได้รับการจัดที่ดินเสนอต่อคณะอนุกรรมการจัดที่ดินจากนั้นจึงส่งบัญชีรายชื่อให้คณะอนุกรรมการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานทำหน้าที่แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและคทช.จังหวัดดำเนินงานส่งเสริมและพัฒนาอาชีพตามกรอบการดำเนินงานที่กำหนดมีทั้งหมด 6 ด้านดังนี้ค่ะ 1. การพัฒนาที่ดิน 2. การพัฒนาแหล่งน้ำและพัฒนาปัจจัยพื้นฐาน 3. ส่งเสริมพัฒนาอาชีพ 4. ส่งเสริมการรวมกลุ่ม 5. การสนับสนุนเข้าถึงแหล่งเงินทุน 6. จัดทำบัญชีครัวเรือน
การจัดที่ดินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาลนะคะผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะคะตั้งแต่ปี 2558 ถึงปัจจุบันนะคะการจัดที่ดินในพื้นที่ของรัฐทุกประเภทนะคะก็รวมแล้วประมาณ 7.5 ล้านไร่ มีการจัดสรรที่ดินทำกินให้กับพี่น้องเกษตรกรมากกว่า 190,000 ราย ถ้าเกิดรวมกลุ่มพื้นที่อีก 4,000 กว่าหมู่บ้านที่จะอยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์เข้ามาด้วย ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดครัวเรือนหนึ่งมีประมาณ 5 คนนะคะ 200,000 รายชื่อที่ได้รับการอนุญาตก็สามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรคนยากจนได้มากกว่า 1 ล้านคนที่อยู่ในพื้นที่คทช.ทั้งหมดณปัจจุบันนี้แล้วนะคะ นอกจากการที่ จัดที่ดินทำกินแล้วเนี่ยนะคะภาครัฐเนี่ยนะคะก็จะได้ลงไปส่งเสริมพัฒนาอาชีพ หลังจากมีการอนุญาตที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะก็จะสามารถที่จะให้หน่วยงานต่างของภาครัฐนะคะโดยเฉพาะกลุ่มที่พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานก่อนก็คือแหล่งน้ำนะคะกรมน้ำบาดาลและอื่นๆนะคะรวมทั้งกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะก็จะส่งเสริมการรวมกลุ่มของพี่น้องเกษตรกร ให้ความรู้ แล้วก็พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการปลูกแล้วก็การตลาดด้วย ปัจจุบันก็มีพื้นที่เกษตรกรพื้นที่คทช.ตัวอย่างอยู่หลายแปลงเลยทีเดียวนะคะยกตัวอย่างเช่น พื้นที่กลุ่มเกษตรกรที่จัดในที่ดินแปลงว่างที่เรายึดคืนมาจากนายทุนของสปก.นะคะที่นำมาจัดไม่ว่าจะเป็นพื้นที่จังหวัดชลบุรี พื้นที่ปากช่องนะคะในกลุ่มปากช่องเนี่ยยกตัวอย่างก็เกษตรกรได้การพัฒนาองค์ความรู้ให้เป็น smart farmer นะคะแล้วสคทช.ก็ได้มีการ matching กับทางจิสด้านะคะทำให้พี่น้องกลุ่มเกษตรกรกลุ่มนี้นะคะสามารถใช้ข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมมาช่วยในการบริหารจัดการพื้นที่การวางแผนการผลิตด้วย นอกจากในกลุ่มนี้ยกตัวอย่าง เช่น พื้นที่ลานสักจังหวัดอุทัยธานี ก็จะเป็นการจัดแบบผสมผสานทั้งราษฎรรายเดิม แล้วก็ราษฎรรายใหม่ ก็มีการพัฒนาพื้นที่หัวใจสำคัญของการพัฒนาเนี่ยเราพยายามปรับเปลี่ยนพืชที่ปลูกให้เป็นเกษตรอินทรีย์ ให้ราษฎรเนี่ยมีรายได้มากขึ้น มีรายได้อย่างยั่งยืน มีคุณภาพชีวิตที่ดี ยกระดับแล้วก็มีการเข้าสู่ตลาดโลกได้ ส่งออกได้นะคะ เพราะว่ามาจากพื้นที่ที่ได้รับการอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วค่ะ